สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ วันนี้ครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด ครับ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า episode ที่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หุ้น SCB กับ พี อี แปดจุดแปดแปด เท่า ติดต่อมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ สอง ช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืน และ YouTube Channel มั่งคั่งอย่างยั่งยืน วันนี้ครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบ หุ้น SCB กับ พี อี แปดจุดแปดแปด เท่า หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มั่งคั่งอย่างยั่งยืน Sustainable Wealth สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูล และเฉพาะผู้ที่สนใจเท่านั้น ทั้งผู้จัดทำไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆจากหุ้นในวิดีโอชุดนี้ ผู้ฟังครับต้องกลับไปทบทวนข้อมูลกันเอง มีคำถาม มีข้อสงสัย มีคอมเมนต์ สามารถติดต่อกลับมาได้เลยนะครับ ทางทีมงานพร้อมที่จะช่วยหาคำตอบให้ทุกท่าน มาดูกันเลยครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบ หุ้น SCB กับ พี อี แปดจุดแปดแปด เท่า หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มั่งคั่งอย่างยั่งยืน Sustainable Wealth ครับ หุ้น SCB นะครับ หรือย่อมาจากบริษัท SCBx จำกัดมหาชน ราคาปิดวันนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดที่ราคา หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ บาทครับ ซึ่งราคานี้อยู่ที่ พี อี แปดจุดแปดแปด เท่านะครับ ที่ เรโช ราคานี้ โดยถ้าเกิดเราดูราคาต่ำสุดของหุ้นตัวนี้เนี่ย ต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ราคา หนึ่งร้อยหกจุดห้า ก็อยู่ในช่วงราคา mid range mid range นะครับ ณ จุดนี้ ส่วนนี้เป็นกราฟราคาย้อนหลังนะครับของหุ้น SCB นะฮะ ประมาณที่ หนึ่งร้อยห้า ส่วนถ้าเกิดดูเรื่องของตัว เอ่อ เทคนิคอลนะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้า มันกำลังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ไซด์เวย์นะครับ ถ้ากำลังแต่ว่าไม่ได้อยู่บนที่สูงสักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งราคาหุ้นทั้งตลาดตอนนี้นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ โอ อี ครับ เก้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หกจุดห้าศูนย์ เท่านะครับ บริษัท SCBx จำกัดมหาชนคือ SCB ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น Holding Company โดยมีธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบริษัทย่อยที่ประกอบอยู่ในธุรกิจหลักนะครับ หุ้น SCB นั่นคือ SCBx แล้วนะครับ ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเดียว ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบริษัทย่อยนะครับของหุ้นบริษัท SCBx จำกัดมหาชน ในแง่ของข้อมูลจากวิดีโอชุดนี้ก็ต้องขอบคุณทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของบริษัท SCBx นะครับ เขาเพิ่งออกสไลด์เรื่องของตัวไตรมาส สาม นะครับ Financial Resource เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เรามาลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอย่าลืมอ่าน disclaimer ของเขานะครับ เรื่องของตัวลงตัวเลขต่างๆ เนี่ย เป็นแค่มันไม่ใช่บริษัทไม่ได้การันตี ไม่ได้มีความมุ่งหมายการันตีต่างๆนะครับ แค่เตรียมข้อมูลแล้วก็ไม่ได้จะชี้นำอะไรทั้งสิ้นสำหรับไอ้สไลด์ของบริษัทนะครับผม ก็เรื่องของเรื่องแรกคือเรื่องของ Group Restructuring นะครับ ชัดเจนก็คือเขาบอกว่าปีนี้เนี่ย complete ละแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรื่องแรกคือเขาได้ปันผลจากธนาคารไทยพาณิชย์ละในหุ้น SCBx เนี่ยได้ปันผลมาว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ เนื่องจาก SCBx เนี่ยถือหุ้นในธนาคารธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ก็แน่นอนนะฮะ ก็จะใช้เงินส่วนนี้ในการ business restructuring นะครับ ส่วน assets and business transfer เนี่ย ก็ต้องบอกว่า SCBx นะครับ ได้ถือหุ้นทั้งหมดนะของแบงก์แล้วก็ SCB เท็น เอ็กซ์ แล้วก็ SCBX Subsidiary อื่นๆ อีก สิบสอง บริษัทนะครับ ส่วนเรื่องของไอตัว Credit Card Personal Loan ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Unsecured Businesses เนี่ย ก็จะเริ่ม transfer ไปที่ Card X นะครับ ภายในไตรมาส สี่ ปีนี้นะครับผม สิบสอง บริษัทมีอะไรบ้างนะครับ มี InnovestX นะครับ ชื่อเดิมก็คือ SCB Security มี SCB เท็น เอ็กซ์ นะครับ มี Token X นะครับ มี Monix มี SCB Tech นะครับ SCB Tech X เนาะเบอร์ ห้า มี Purple Ventures นะครับ หก SCB Abacus เจ็ด นะครับ Digital Venture แปด Alpha X เก้า เอ ไอ SCB สิบ นะครับ Auto X สิบเอ็ด และการ X สิบสอง นะครับ นี่คือบริษัทย่อยทั้งหมด สิบสอง บริษัท ซึ่งส่วนนี้เขาได้เงินปันผลมาจากแบงก์เนี่ยเขาก็จะใช้ในการเป็นเรื่องของตัว acquisition นะครับ แชร์บริษัทต่างๆ นะครับผม แล้วก็เรื่องของตัว business transfer ไปที่ของ Card X นะครับ ซึ่งแน่นอนก็คือในเรื่องของตัวแบงก์เอง SCB Bank เนี่ย SCB Bank เนี่ยเรียกว่า Capital Adequacy Ratio เนี่ยจะลดต่ำลงนะครับจาก สิบแปด มาเหลือ สิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ไม่น่ากังวลถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวม SCBX Consolidation เนี่ยยังอยู่ที่ใกล้เคียงกันก็คือ สิบแปดจุดเจ็ด ถึง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นการแจกปันผลให้บริษัทแม่นะครับ ก็ยังอยู่ภายในกลุ่มของ SCBX อยู่ดี บริษัท SCBx นะครับ เน้นย้ำเขามีอยู่ สาม generation นะครับ Gen หนึ่งเขาบอกว่าเป็น Better Bank นะครับ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ Digitalize นะครับ Better Quality Loan Book Higher Fee Contribution Leaner Cost Gen สอง คือ Digital Lending นะครับ Card X Auto X Mo X SCB Abacus Alpha X นะครับ เขาบอกว่า make finance simple accessible and affordable ส่วน Gen สาม ครับ Digital Ecosystem นะครับ Digital Asset and Future Technology แล้วก็ Climate Tech นะครับผมนั่นคือเป็น Gen สาม ถ้าเรื่องของ Robinhood นะครับ InnovestX SCB เท็น เอ็กซ์ แล้วก็ Token X นะครับ โดยมีบริษัท TechX นะครับ Tech Accelerator เนี่ยเป็นตัวช่วย Drive นะครับ ทั้งหุ้น Gen หนึ่ง Gen สอง แล้วก็ Gen สาม Key Highlights นะครับที่มันเกิดขึ้นคือ เรื่องแรกก็คือบอกว่า Core Banking เนี่ย มองว่า เอ็น ไอ เอ็ม ก็คือไอตัว Net Interest Margin เนี่ย improve ขึ้นเรื่อยๆนะครับ Fee Income ก็ rebound ดูดีขึ้นนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์ก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างดี แล้วก็เรื่องของ เอ็น พี แอล เริ่มดูว่ามันเริ่มลดลงนะครับผม ส่วน Growth Engine เขาบอกว่า Auto X เนี่ยเริ่มมีการ take off ละในการปล่อยหนี้นะครับ Auto Title Loan InnovestX ก็ launch เรื่องของ Investment Super App นะครับ ส่วน Robinhood เนี่ย Robinhood นะครับ เป็น Super App ละ ทั้ง Food Delivery นะครับ Travel Mart Express แล้วก็ Securing a High Hearing License Digital User ของ SCB ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ year on year ยี่สิบสี่ ล้าน User นะครับ ส่วนเรื่องของ Loan เนี่ย ปรับปรุงขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นมา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ SCB Easy ครับ มี Active User แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ จากทั้งหมด สิบสามจุดเก้า ล้าน User นะครับ ส่วน Digital Revenue ตอนนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้โผล่ขึ้นมาทั้งหมด Gen สอง ครับ Key Business Update ดูดีขึ้นทุกอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของ Card X นะครับจำนวนดีขึ้น เอ็น พี แอล แค่ สองจุดหนึ่ง Auto X ก็มีมากกว่า เก้าร้อย สาขานะครับ Mong X นะครับ ก็มี Register User สองจุดหก ล้านนะครับ แล้วก็ SCB Abacus ก็ Register User ก็ สองจุดเก้า ล้านเหมือนกันนะครับเขาบอกว่านี่คือ Gen สองกำลังอัปเดตขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วน Gen สาม ครับ InnovestX ตอนนี้มีคนใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ launch ในเดือนตุลาคมนะครับผม Thailand First Ever Universal Investment Super App เนี่ยใครลองใช้ดูให้คอมเมนต์มาได้นะครับ InnovestX นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ SCB เท็น เอ็กซ์ นะครับ Investment Portfolio นะครับ ลงทุนเรื่องของบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ แล้วก็เรื่องของ Robinhood นะครับ สามจุดสาม ล้าน User นะครับ จะมีการเติบโต year on year อยู่ทั้ง User ทั้งรายได้ แล้วก็เรื่องของเอ่อรายได้รวมแล้วก็รายได้สุทธินะครับผม SCBX Portfolio ตอนนี้นะครับ by Gen เนี่ยเขาบอกว่า Gen หนึ่ง ยังสร้างรายได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังเป็น Gen หนึ่ง นะครับ Gen สอง Gen สาม รายได้ยังเพิ่มขึ้นแต่กำไรยังเล็กน้อยอยู่นะครับผม ส่วนไตรมาสสาม performance ที่ผมว่าเราคุยกันละนะครับ บทสรุปก็คือ เอ่อตัวเลขนะครับ net interest income ดีขึ้นนะครับ fee ยังลดลงจากปีที่แล้วเนาะ investment income ก็ยังลดลงนะครับ เนื่องเนื่องจาก market condition นะครับ expense เพิ่มขึ้นเนื่องจากปรับปรุงเรื่องของ subsidiary นะครับ credit cost ก็ลดลงนะครับผม capital position ต่างๆก็ก็ยัง strong อยู่นะครับ พี แอนด์ แอล net profit สิบจุดสาม พันล้านบาทนะครับ billion เนาะก็คือ หมื่น ล้านบาทนะครับผมรายได้ไตรมาสสาม สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ สามหมื่น เฮ้ยไม่ใช่ สามสิบเก้าพัน ล้านบาทนะครับ เกือบ สี่สิบ สี่สิบ พันล้านบาทแล้วเอ่อเท่าไหร่นะ สี่สิบ พันล้านบาทก็คือ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ รายได้รวม เก้า เดือนก็คือกำไร สามหมื่น สาม สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ส่วน ส่วนรายได้ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน พันล้านบาท สามหมื่นพันล้านบาทนะครับต้องขออภัยหน่วยเป็นพันล้านบาท billion นะครับ เติบโต year on year สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เก้า เดือนเติบโต year on year สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะครับ ที่เลขที่สำคัญเนาะก็ต้องบอกว่า โดยรวมเนี่ย อาร์ โอ อี เพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อาร์ โอ เอ ยังเป็น หนึ่งจุดสอง นะ เพราะ Bank Asset เยอะนะครับ ยังต้องเคลียร์เรื่อง Asset เอาจุดนี้อยู่ ส่วนเรื่องของ New รายได้ต่างๆอ่ะดูดีขึ้นนะครับ Net Profit นะครับ ก็เขาบอกว่ายังดูสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะสองอ่ายี่สองหมื่นสองพันล้านบาทนะครับไตรมาสนี้สูงขึ้นมาจากปีจากไตรมาสที่แล้ว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Operating Profit นะครับ Year on year แปด แปดเปอร์เซ็นต์ส่วน Net Profit โตขึ้นมาจาก สิบจุดหนึ่ง เป็น สิบจุดสาม นะครับ แล้วก็ Year on year เติบโตขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Yield on loan ก็ดีขึ้นนะครับ Net Interest Margin ก็ดีขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าก็ลองลองดูต่อไปเขามี floating rate asset อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเกิด net interest margin ดอกเบี้ยแบงก์ธนาคารปรับขึ้นนะครับกนอปรับขึ้นเนี่ยก็รายได้ของแบงก์ก็น่าจะดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ yield on loan ทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับผมก็ผมว่าจริงๆ เรามาดูเรื่องของที่เขาให้ target ดีกว่านะครับ เขาบอกว่า still on track นะครับ loan growth สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ net interest margin คือ เอ็น ไอ เอ็ม เนี่ย สามจุดสองสาม นะครับ actual สามจุดสองสาม ก็ on track กับที่เขาตั้งตั้งเป้าไว้นะครับ เอ็น พี แอล ก็ยังต่ำอยู่ ทุกอย่าง on track หมด นักวิเคราะห์ว่าอย่างไรครับ ทุกอย่างดูดีหมดเลยเนาะสำหรับหุ้น SCB นะครับ บริษัท SCBx จำกัดมหาชน ก็ที่ราคา หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ พี อี ครับ แปดจุดแปดแปด เท่านะครับ ครับ วิ่งอยู่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาทอยู่นะครับผม แล้วก็นี่คือกราฟเทคนิคนะครับ ราคานะครับ กำไรเขาบอกเก้า กำไรก็คือ แปดจุดแปดแปด เท่า พี อี แปดจุดแปดแปด เท่า Price per book ก็ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่านะครับผมแลกแปดหมดเลยนะ ใครสนใจลองดูนะครับ นักวิเคราะห์ครับ สิบเจ็ด เจ้านะครับ สิบเจ็ด เจ้าก็หนึ่งบวกเจ็ดเลขแปดอีกเนาะ นักวิเคราะห์นะครับ สิบเจ็ด เจ้าโบรกเกอร์นะครับ recommend ให้ซื้อทั้ง สิบเจ็ด เจ้านะครับ ราคาสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดสาม แล้วก็ราคาต่ำสุดครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท อ่ะ ลองดูกันนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนี่คือเป็นหุ้นหนึ่งที่นักวิเคราะห์ ให้ซื้อทุกเจ้าที่เขา cover นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ้านะครับผม ก็วันนี้จบลงนะครับ SCB กับ พี อี แปดจุดแปดแปด เท่าครับ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ยังไงมีคอมเมนต์ต่างๆ ฝากมาได้เลยนะครับผม เน้นย้ำนะครับวิดีโอไม่ได้ชักจูงชี้นำใดทั้งสิ้นนะครับ เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ราตรีสวัสดิ์กับหุ้น พี อี แปดจุดแปดแปด เท่าครับ หุ้น SCB หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า episode ที่ หนึ่งร้อยสิบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ